อุ้ย อุ้ยอะไรวะ เอ้ย สวัสดีครับ ฮะว่าไงนะน้ำท่วมเหรอเฮ้ยอ้นเฮ้ยน้ำท่วมเฮ้ย
เฮ้ย ตายอีกแล้วแย่ โอ้ขมว่ะ
มึงได้ยินกูไหมเนี่ยเฮ้ย
โอ้
ไอ้น้อง เฮ้ยโอ้ มึงนี่ เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ยน้ำท่วมแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยน้ำท่วมแล้วเฮ้ยอ้นอ้นฟังกูหน่อยดิเฮ้ยอ้น เฮ้ย น้ำท่วมแล้วได้ยินไหม
อะไร โอ้ย
บอกว่าน้ำท่วมแล้วช่วยขนของหน่อย
เล่นเกมเว้ย
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิ
มา ยุ่งกู
น้ำท่วมมึงก็ตายหรอก
ไปไปไป
เฮ้ย
อยู่กับกูได้ไหม
เฮ้ยเกมเราพอแล้วนะไปไปไปลุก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  ลุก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 ไปไปไปช่วยพี่เก็บของหน่อยลูก
ผลอะไรเนี่ย
เนี่ยพวกลังเนี่ยเราต้องขนอาหารขึ้นไปเนี่ย เร็วเร็วไปช่วยพี่เตรียม
เฮ้ยหลบดิ
โอ้ย
เออว่าไงจ๊ะวันนี้จะไปไหนวะเนี่ย
โอ้อะไรวะไม่ช่วยเลยวะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปรับนะ
เฮ้ยอ้นมาช่วยพี่หน่อยดิ อ้น โอ้นช่วยพี่หน่อย
รักนะครับ
จะหมดสักทีวะ ไอ้น้องก็ไม่ช่วยเลยเลยวะโอ้
จ้า ฝันดีนะ บ๊ายบาย
อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไฟไม่ติดวะ ไม่ได้ใช้ เอาเฮ้ยอ้นไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮียไปไหนวะ ข้างนอกเปล่าวะ เฮ้ยอ้นอ้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้นเฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ย อ้นเฮ้ย เฮ้ยอ้นเป็นไรเฮ้ยอ้นอ้นเฮ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้ไหนจะน้ำท่วมแล้วน้องมาตายอีก บ้าอะไรวะ เอ้ยน้องเราก็ตายไปแล้ววะ แต่ไม่เป็นไร เราต้องมีชีวิตอยู่ในส่วนของน้องให้ได้ เอาละวะรอให้คนมาช่วยเหลือ อืม นี่ก็ผ่านไปสามวันแล้ววะ ยังมีอาหารอยู่เปล่าวะ เฮ้ยมีว่ะ โอ้ยเหลือน้อยแล้ว นี่ก็ผ่านไปหลายวันแล้ว ทำไมความช่วยเหลือไม่มาสักทีวะ โอ้ยอาหารจะเหลือไหมเนี่ย อืม เฮ้ยยังมี โอ้ยน้อยละ เราคงต้องประหยัดแล้วล่ะ โอ้ยไม่มีใครช่วยอะไรเราได้เลย โอ้ย เฮ้ย ทุกสิ่งที่เราทำมาเพื่ออะไรกัน ทุกอย่างตอนนี้มันจะจบแล้ว หมดสิ้นแล้ว